เป็นยังไงบ้างครับ feedback ของเรา
ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยค่ะ
เขาได้เห็นเราให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ไม่ทราบไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ
ไม่มี feedback มา
ไม่มีค่ะไม่ได้คุยเลยค่ะ
เหมือนเมื่อ
ลงไลน์ก็ไม่มีคุยใช่ไหมครับ
วานแต่ดูแบบ
โลเดียวเองค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อั้มพอเหมือนแบบอ่านพาดหัวหลายๆครั้งมาบอกว่าพี่อั้มไม่มีแอมก็อยู่ได้มันเหมือนแดงเหมือนกันคำนี้อะไรเงี้ย
ไม่แรงเท่ากับอะไรนะที่บอกว่า อะไรนะเมื่อวานพูดอะไรมีใครลงอะไรบ้างนะ
ไม่มีอั้มก็อยู่ได้เมื่อก่อน
ไม่ใช่
ไม่มีแอมก็อยู่ได้
คิดถึงเขาเนี่ย
อ่าเงาเงาด้วยเหงาด้วย
พอพาดหัวค่ะเหงาขนาดนั้นใช่เหรอดูน่าสงสารมากออลัมก็ไม่ลงให้อะไรก็ไม่รู้
คิดถึง
จริงๆไง
ลงชื่อเธอไม่ถือ
อ๋อลงชื่อโอเค
จริงๆมัน แต่ตอนนี้ตอนนี้มัน
ก็เหมือนเมื่อวานเลยยังไม่มีอะไรถึงผ่านมาวันเดียวจะมีอะไรนะคะ
แอบลุ้นไหมคะว่าจะมีใครโทรมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลุ้นค่ะถึงบอกว่ามันต้องให้เวลาจะทำให้เราแข็งแรงขึ้น
ทางแอมก็ไม่มีไลน์มา
ไม่มีค่ะ
พี่อั้ม feedback จากคนรอบข้างเขาบอกพี่อั้มดูไม่เสียใจเลยดูแบบร่าเริง
เราไม่ทะเลาะกันเพราะเขาแบบ ไปทำอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจริงเราเข้าใจกันค่ะ
แสดงว่าเรามั่นใจว่าเดี๋ยวก็ต้องดีกันเนาะ
มันก็ไม่รู้อะค่ะ
หรือรอ
ไอ้ความไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่
หรือรอพี่แอมงอคะพี่หรือ
เดี๋ยว
ก็พูดเหมือนเมื่อวานเลยอะ
รอพี่แอม
เอาสัมภาษณ์เมื่อวานนะก๊อปปี้มาแล้วก็ออร่ามา
ไม่มีอะไร คลุมเครือคลุมเครือ
อย่าง
คลุมเครือนะ
นะคลุมเครือ
โอกาสหลายคน
คลุมเครือ ลุ้นว่า
ลุ้นไง
ค่ะก็เข้าใจค่ะ
อ้ำ
ก็ต้องให้เวลาเราด้วยเนาะ
ส่วนตัวเรา
ถ้าความคลุมเครือนี่มันจะจ่างชัดเมื่อไหร่อ่ะอ้ำ
มันก็ยังต้องคลุมเครือสักพักต่อไป
เออเหมือนพี่อ้ำไม่
อึดอัดไหมคะบรรยากาศคลุมเครืออย่าง
ไม่อึดอัดค่ะ
เหมือนพี่อั้มให้สัมภาษณ์เหมือนว่าเออคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้อย่างนี้เหรอพี่อั้มเหมือนคนอย่างนั้นน่ะ
คือเรา มันไม่ได้แบบว่าขนาดที่เคยผ่านมาที่มันโอ้มันเศร้ามากอย่างนี้คือมันไม่ได้มีอะไรมากระทำให้เรามันเศร้าขนาดนั้น
พี่อั้มมี deadline ไหมภายในก่อนปีใหม่หรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะไม่
เรื่อยๆเลย
อะไรคือมันเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะไม่มีอะไรเป็นประเด็นใหญ่เราก็เลยไม่รู้ว่าต้องตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยู่คนเดียวก็ดีเพราะว่าได้พักได้คิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าเหมือนอ้ำอิ่มตัวในเรื่องของความรักแล้วอะไรประมาณเนี้ย
มันก็อิ่มนะ
เมื่อคืนเห็นไปปาร์ตี้นี่ไป
ก็ไปทานข้าวเฉยๆค่ะแล้วก็
แก้เหงา
พี่อิ่มตัวนี่คืออิ่มตัวกับพี่แอมหรืออิ่มตัวกับความรักที่ผ่านมาทั้งหมด
กลับ คือเฉยๆกับเรื่องพวกนี้คือไม่ได้เอามาเป็นประเด็นอะไรเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเมื่อก่อนพี่แอม
มีก็คือกำลังใจไม่มีก็ต้องอยู่ได้คือต้องอยู่ให้ได้อะ
เหมือน
อาทิตย์ผ่านมา
ที่ผ่านมามีได้เจอกันไหม
ปกติไม่ต้องจอกขนาดแต่พอแวบก็ไม่มี
ไม่ได้เจอค่ะกับเพื่อนอ้ำก็อ้ำไม่ได้ไปไหนเลยนานๆอ้ำออกไปวันเกิดเพื่อนไปนู่นไปนี่ก็กลับบ้าน
เห็นบอกว่ามีไปชวนไปทานข้าวไปลอยกระทง
ลอยกระทง บอกว่า
ได้เจอไม่มีค่ะก็คือ
เราจะ
ลอยกระทงได้ไปด้วยกัน
ไม่ได้เจออ้ำไม่ได้ไปไหนค่ะอ้ำไปกินข้าวกับลอยเหมือนกันแต่ไม่ใช่แอม
ใจเราตอนนี้เหมือนอยากอยู่คนเดียวมากกว่าหรืออยากคบต่อไปครับพี่อ้ำ
คือตอนเนี้ย ไว้อาทิตย์หน้าถึงถามเลยว่าตอนนี้อ้ำงานยุ่งมากเลยแล้วก็อ้ำจะปิดกล้องแล้วตอนนี้อ้ำว่างแค่อาทิตย์ละวันเองอะ อ้ำไม่มีแรงที่จะมาคิดอะไรเลยคือก็เฉยๆอะค่ะ
แนวโน้มมันจะไปทิศทางไหนครับ
หลายคนเหมือนกับว่า
ไม่รู้ค่ะอ้ำไม่รู้โหถ้าอ้ำรู้ได้อ้ำคงจะวิเคราะห์อย่างอื่นก็จะรวยไปแล้วว่ะ
แต่ร่างทานล่าสุดมันมีหมอดูมาทักอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำจะ
ดูว่า
ว่า มีเกณฑ์จะได้แบบ แต่งงานในปีหน้า
แต่กับใครอ่ะ
ถ้าไม่แต่ง
คนที่สวย
แต่กับคนที่เป็นนักธุรกิจขาวออ่างเหมือนกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็แอมก็ 80% ที่เป็นแอม 80% เอาไหม
มีความเป็นไปได้ไหมคะมีความเป็นไปได้ไหม
5 4 3 คนไปได้ 80% ที่เป็นแอมอะไรอย่างเงี้ย
5 4 3 2เอาใหม่สิตกใจ
สรุปว่า
ใครที่จะเป็นแอม
ที่เขาบอกว่า 80% ที่เป็นแอม
ถ้าเกิดว่าทายผิดนะเขาจะไม่ทายใครอีกเลย
อย่างเช่น มีเกณฑ์ มีเกณฑ์แต่งงานปีหน้า
อ๋อได้ยินมาแล้วเห็นมีคนโอ้ย
confirm
อ่ะ
คิดตั้งนาน
ตอบค่ะ5 4 3 2 ตอบค่ะ
5 4 3 2ไม่รู้
เขา
รู้สึกไงบ้างเขาทักอย่างนี้แล้ว
ก็ไม่ถูกแต่คนก็ทักเยอะค่ะบางคนก็บอกใช่บ้างไม่ใช่บ้างก็แล้วแต่ตำราแต่ละคนก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรอะนะคะคือเอาเป็นว่าถ้าดูแล้วอ้ำบอกอ้ำมีคู่อะยังไงก็ได้ค่ะแต่ถ้าดูอ้ำบอกอ้ำไร้คู่ตลอดชีวิตเนี่ยอ้ำคงเศร้าอะ
อืม อืม
เขา confirm แล้วพี่อ้ำกล้า
อืม
confirm ชีวิตตัวเองไหม confirm
ไม่กล้าสิถ้ากล้าอ้ำก็หูตายอ้ำเปิดสำนักไปแล้ว
มันมีแนวโน้มเป็นไปได้ไหมปีหน้าแต่งงาน
อ้ำไม่สามารถคิดเรื่องนี้ได้เลยแค่คิดอ้ำยังกลัวเลยอะ
อืม
เราก็ต้องทำงานก่อนถูกปะ
แต่ก็คือคงเป็นพี่แอมแน่ๆเนาะ
โอ้ยอย่ามายิงอย่างนี้เดี๋ยวไปประเด็นอ้ำรอแอมอยู่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เสียหายผู้หญิงหมดค่ะ
เออ เขาถึงขั้น confirm ว่าถ้าเกิดไม่ได้แต่งปีหน้าคือจะ
ไม่ใช่เนี่ยเขาจะเลิกดูอาชีพนี้นะ
เลิกดูดวงไปเลย
นั่นเราก็ต้องมารอลุ้นกันดีกว่า
มีอะไรฝากบอกเขาไหมคะเตรียมเลิกดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝากค่ะก็ ขอบคุณที่ไม่ดูว่าอ้ำไร้คู่แล้วกัน
พี่อ้ำครับช่วงนี้ดูผอมลงเป็นเพราะว่าเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ต้องผอมนะคะเข้ากล้องตอนแรกหน้าบานใช่ไหมคะคือเข้ากล้องมันจะใหญ่กว่าตัวจริงอยู่แล้วเพราะมันก็ต้อง
ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรใช่ไหม
ทำให้เราผอม
ก็เครียดบ้างนะคะแต่ตอนนี้มันไม่เครียดค่ะ
เดี๋ยวจะใกล้วันเกิดแล้วกลัวว่าปีนี้วันเกิดปีนี้จะแบบ ขาดคนสนิทไปไหมอะคะ
โอ้ยก็ต้องเหงาวันนั้นนะคะวันนั้นอาจจะต้องเหงาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคือยังไงก็ได้อ่ะ
เป็นไง
จะมีเซอร์ไพรส์บ้าง
อ้ำไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าเขาขับดอกไม้มานี่คืนดีเลยไหมคะ
ไม่พูดเดี๋ยวมันพูดบอกว่าอ้ำรอแอมไม่ใช่นะคะไม่ใช่จะไม่พูดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
คือที่ผ่านมาเขาเดินหน้าง้อบ่อยไหมพี่
ความผัดกันที่ผ่านมามีปัญหาที่มีบ่อยจริงๆบ่อยกว่าที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องเล็กๆก็ผัดกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ครั้นี้เราก็ตกลงแล้วว่าใช้เวลา
คือมันคาราคาซัง
ค่ะก็ปัญหาเล็กๆหยุ่มหยิมยุบหยิม ไม่ค่ะมีหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
เรียกว่าเปอร์เซ็นต์คนเดียวค่อนข้างสูง
อะไรอีกเนี่ยก็บอกว่าไปรออ้ำรอแอมไม่ใช่นะยืนยันถ้าลงนะครั้งหน้าไม่ต้องมาสัมภาษณ์เลยนะ
พี่อ้ำพาดหัวข่าวให้หน่อยค่ะ
คลุมเครือไงก็บอก
เออ
เครือ
ว่าคลุมเครือมันจะคืบหน้าขึ้นมาแต่ที่คลายไหมคะคลุมเครือแล้ว
ก็คลุมเครือไม่ได้หมอดูจะรู้ได้ไง
อาทิตย์หน้านี้น่าจะคลี่คลายใช่ไหมครับคลี่คลาย
เออ
นี่เอาไม่ได้พยากรณ์อากาศฝนฟ้าตกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
อ่ะตอนนี้
ให้เวลา
ให้เวลาอยู่
ใช้เวลาทำให้เราแข็งแรงขึ้น อย่างนี้ถ้าคิดไม่ออกใช้เวลาทำให้แข็งแรงขึ้นหรือคลุมเครืออย่าบอกว่าอ้ำรอแอมมางอไม่ใช่นะคะ
แล้ว
เสียหายแข็งแรงอยู่ค่ะ
ตอนนี้แข็งแรงไหมคะ
แค่นี้นะ
ออร่ามขายดีไหมคะ ออร่ามเป็นไงบ้างคะออร่าม
ยอดขายเป็นยังไง
อ้ำไม่เข้าใจเลยสัมภาษณ์แต่ก็ไม่เคยลงของอ้ำ
ใส่ให้เอาเลยใส่เอาพูดเลยอ่ะใส่ให้เลย
สัญญาไหมยอดทะลุคุณอยู่ได้ไหมคุณพูดมาก่อน
สัญญาเลยโอเค ในเทนค่ะ
อ่ะลงด้วยยอดทะลุไหมคะพี่อ้ำ
เอาสิฉันลงให้บอกไปเลย
ตอนนี้ออร่าขายดีมากนะคะใช้แล้วหน้าดีดี
เป็นยังไง feedback
คนชอบค่ะคือถ้าไม่ได้ลองใช้ก็อาจจะไม่รู้นึกว่าเป็นครีมกันแดดทั่วไปแต่จริงๆใช้แล้วจะปรับให้หน้าคุณสว่างขึ้น
พี่อ้ำพี่ตองก็ขายมีตีกันไหมคะ
สวยขึ้น ไม่ตีกันเราเข้าใจกันค่ะ
คนละตัว เออ
เราส่วนผสมก็ต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่ใครชอบของตองก็ดีของอ้ำก็ดีค่ะออรัม
ยอดขายเป็นยังไงครับ
ยอดขายทะลุเป้าแล้ว
ก็จะเยอะบ้างค่ะบางวันก็เยอะ
ผลิตทันไหมคะ
ผลิตทันไหมพี่
ทันค่ะเพราะเราตุนไว้เยอะค่ะ
ที่จะมีเปิดตัวต่อไปไหมจะมีเปิดเพิ่มไหม
มีค่ะกำลังจะทำค่ะ
แล้วอยากว่ามีเพิ่มที่เคยบอกไว้อะค่ะ
ไม่อยากบอกเดี๋ยวคนแย่งเรา
เรียกว่าอยากสวยเหมือนอ้ำใช่อย่างนี้เลย
ค่ะคือแต่เราต้องทดลองใช้ก่อนค่ะ
ต่อยอดธุรกิจ
เนี่ยเราจะทำตัวต่อไปตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลองแต่ยังไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ
เกี่ยว
ต้องให้มันดีที่สุด
กับอะไรครับตัวต่อไป
ก็ต้องเป็นครีมกับความเป็นผู้หญิงนะคะ
คือเรียกว่าต้องดีที่สุด
คือทำยังไงก็ได้ให้คุณอ่ะอายุ36อย่างนี้แล้วคุณยังอยู่อย่างนี้ได้คุณจะไม่ไปไหนคุณจะไม่ยอมตายอ่ะ หน้าคุณจะไม่เหี่ยวคุณจะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อ้ำอีกเรื่องหนึ่งค่ะได้ข่าวว่าจะเล่นละครกับพี่ติ๊กใช่ไหมคะมีติดต่อมาไหมคะเรื่องสัมปทานหัวใจ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีใครติดต่อมา
ไม่มีค่ะไม่ใช่ค่ะ
มีแว่วๆมาบ้างไหมคะเรื่องนี้
ไม่มีแววค่ะ
จริงๆมีคิวไหมคะที่จะเล่น
ไม่มีแววอะไรเลยนะ
ยังรับปีละเรื่องเหมือนเดิมใช่ไหม
งานละคร
ค่ะก็พยายามรับให้มาก แต่ก็คงได้แค่เรื่องเดียวเรื่องเดียวก็ถ่าย 7-8 เดือนแล้ว
จริงๆถ้าติดต่อมากับพี่ติ๊กโอเคไหมพี่
รับได้ทุกคนค่ะรับหมด
แต่ยังไม่มีเรื่องนี้เนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคเนาะ
มันมาอีกรุ่นเนี่ยเลย
คนติดกันทำงานติดเป็นไงบ้างคะอ้าม
ก็สนุกดี
อืม
พี่อ้ำคนลุ้นเมื่อไหร่จะได้กันสักทีบิดได้หลายรอบแล้วก็ยังไม่ได้
คนก็ฟินเลยนะคะเรายังเป็นติ่งของพราวเลยอ่ะเราดูแล้วก็แบบรำคาญอ่ะทั้งรำคาญทั้งเอ็นดูคือเราดูตัวเองเรายังทำไมรำคาญขนาดนี้อะไรเงี้ย
สำคัญเลยมาก
รำคาญเสียงตัวเองอะค่ะรู้สึกว่าทำไมเขาต้องแบบว่า พลังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็น character ของเขากับมีนเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่นิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆชอบใครมากกันชอบใครมากกัน
กลางๆได้ไหมอะพราวก็จะแบบว่า อันนั้นไปหน่อยมีนก็จะดูอะไรที่มันรันทดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แล้วอย่างแฟนคลับนะเขาชอบให้เราเป็นแบบไหนอะคะ
แล้วแต่บางวันบางวันก็บอกว่าอุ๊ยฟินพราวกับสมชายบางวันก็ฟินมีนกับสุเขตก็แล้วแต่เงี้ย
วันนั้นพี่แอมก็ลงว่ามีคนถามว่าอ้ำเหมือนพราวไหม <laughs> เอาเรื่องนี้มาเกี่ยวด้วย
ไม่เหมือนค่ะอ้ำเป็นคนตลกเวลาอ้ำอยู่ด้วยอ่ะ confirm ว่าอ้ำตลกเลย ถ้าจะแบบว่าวีนก็จะวีนแบบตลกตลกอ้ำจะไม่มีแบบว่า ชงฉาก
โอเคเนาะ
โอเคเนาะ
โอเค
ออร่านะคะ
ครับ
มาแล้วมาแล้ว